ข้าขอสาบานต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไซข้าจะรักจวง จะมีจวงคนเดียวตลอดไปหากข้าผิดคำสาบานขอให้ฟ้าผ่าทันที คือการทาตัวดำเวลาตอนโดนฟ้าผ่าเนี่ยพี่ยอดและทีมงานทุกคนก็จะ concern กับเราเรื่องนี้ว่าเฮ้ยพี่พี่แพ้เครื่องคาร์บอนที่มันจะต้องทาตัวไหมเดี๋ยวต้องมีการทำเอฟเฟกต์แผลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่มันทามันมันเหมือนมันเป็นเหมือนน้ำมันผสมแบบสีดำแล้วทาลงไป
ในช็อตที่คุณเห็นผมแบบโดนฟ้าผ่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงภายในสามวิเนี่ยในระยะเวลาจริงๆนี่คือใช้เวลานานมากนะเปี้ยงแรกทาตัวดำเปี้ยงสองทำแผลผมไม่นึกนะว่าคนมันจะดำในดำได้ขนาดนั้นอีกอะพี่มันยังแบบผมก็ไปในหูกูเนี่ยใครจะเห็นเราตอนล้าง
ใช้เวลาในการทานานมากล้างนานกว่าอีกโอ้โหล้างใช้เวลาขัดต้องมีสิบนาทีสิบห้านาทีกว่าจะออกหมด
มันยากกว่าเพราะทุกคนแม่งไม่ล้างให้ผมไง <laughs> พอเราถ่ายทั้งหมดเสร็จคัดเลิกกล้องทุกคนแม่งก็จิตเขาก็มุ่งไปสู่การกลับบ้านเขาก็แบกแบกแบกทุกอย่างผมกับโอ๊ตก็นั่ง ถูกัน
หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขกับการชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในช่วงวันหยุดแบบนี้นะครับพาลูกพาหลานมาดูครับเป็นหนังที่เป็นมิตรต่อทุกคนก็ฝากด้วยครับกับภาพยนตร์เรื่องอาตมาฟ้าผ่านะครับหกเมษายนนี้ครับเจอกันในทุกโรงภาพยนตร์สนุกแน่นอนนะครับ